สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family Hashtag บ้านแม่น้องฟาเรียช็อปวันนี้มาเข้าเซเว่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อของนะอ่าล้างมือก่อนค่ะอ่ะ หนูล้างมือพอแล้วไป วันนี้น้องฟาเรียจะมาซื้ออะไรอีกนะคะ วันนี้ อี พี ที่สามนะคะ อ๋อข้าวใช่ไหมคะ เดี๋ยวมามีดูข้าวผัดปูให้นะ อ่ะ ไปนะ จะเอาอะไรอีก ไปดูของ เอ้ยอย่าไปกดมั่วสิ หนูจะอะไรไปดูเร็วๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่น้องฟาเรียช็อปนะคะ Family นะคะ ที่รักนะ วันนี้เรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family Hashtag บ้านแม่น้องฟาเรียช็อป น้องเข้ามาเซเว่นอีกแล้ว วันนี้น้องฟาเรียจะเอาอะไรคะ เอาโค้กเหรอ โอเค น้องจะเอาโค้กนะคะ อ่ะ หยิบเลยค่ะ หยิบเลย นะคะ ลงได้ รอบนี้นะคะ ไอศครีม เดี๋ยวค่อยแกะได้ไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Family Hashtag บ้านแม่น้องฟาเรียช็อปนะคะ วันนี้เราจะมา รีวิวอีกนะคะ <laughs> มาดูนะว่าน้องฟาเรียจะซื้ออะไรนะคะ วันนี้ เข้าเซเว่นได้ยิ้มเลยค่ะ อ๋อไอศครีม รอบนี้ไอศครีม เดี๋ยวค่อยซื้อได้ไหม เดี๋ยวไปดูอย่างอื่น อ๋อจะเอาไอศครีม จะเอาไอศครีมนะคะ สักครู่นะ แล้วก็กำลังจะกลับรถกันนะคะ รถทำงานนะคะ รถทำงาน รถทำงานของเราเองนะคะ เอ๊เนี่ยรถของเรานะคะ รถ รถหา อ่า รถรายได้ของเรานะคะ
Know what's wrong,
ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อรับจ้างนะคะ บรรทุกสินค้าทุกชนิดเลยนะคะ
isn't right.
คุณรัก
Feel I belong in the light.
ติดต่อโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ เคสวัสดีค่ะ
Passion has gone,
สำหรับคลิปนี้นะคะ
and love's taken flight.
น้องฟาเรียช็อปก็ได้ไอศครีม ไปหนึ่งแท่งนะคะ หนึ่งทุหนึ่งเขา
Things just feel heavy.
เรียกหนึ่งอะไร โอเค หนึ่งชิ้นนะคะ ได้ไอศครีมหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นเดียวแล้วก็เงียบเลย
I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do?